เสียงน่ะ
น้องมูแล้วมีกันกับมูแล้วเจ้ามี
โอ
อ๋อ
บ่
้เพิ่น
เพิ่นรีวิวอันกันขโมยเห็นบ่
อืม
อืม
นั่นเรื่องนึกว่าเสียงนุกทำบิดนะ
น้องมูกินข้าวเด้อ
ปล่อยเพิ่นเนาะ
เอาไหม
เมื่อกี้นึกว่าเสียงนุกไง
วิววิว
อายุนุกห้องยังอ่ะ
เจ้าเรียกแบบใช่ป่ะ
ติดตั้งกันขโมยพู้
ได้บ่ตะนุ
อืมธรรมดาเด้อเพิ่น
ได้บ่
ของพ่อคอยซื้อมาซื้อ ตัวหนึ่งน่ะหกร้อยบาท
อืม
หาบ่ค่อยได้ใช้ใช้บ่เป็นของหวานเนาะ
เพิ่นบ่ขโมยเนาะ กินของข้าวแล้วก็กินของหวาน
อืม จ้ามาเลยตาเป็นกองใช่ไหม
บ่ค่อยบ่นะ
แม่นของเจ้าแล้วแต่นั่นนะ
ของเจ้าแหละมาใจเย็นนะแม่ มันใส่แล้วเนี่ยของหวานบางวันก็มักเลย
นี่ออกได้แล้วเบิ่ง
อ๋อตัว
โอ้ยอันนี้บ่ของว่าจำจำบางมัน
ใส่กันมาเลยเนาะถ้วยเดียวเนาะ
ใช่เลยใช่เลยถั่วเดียวเลยบ่เป็นหยังดอก
นี่ออกที่เก่า ความ
อ่ายังลุงเมียบ่นี่
นี่ก่อนกินข้าว
แดดแท้นี่เนาะโอ้ยจังได๋ล่ะบาดนี่ตกรถบ่
ตกรถ
โอ้ยเนาะจับกล้องนำกับบ่ทันพี่น้องเอ้ย ขี่รถมาให้ดีว่าหงายต้วนรถบ่ได้เมาหยังบ่
บ่
เมามันเมาสติงครับบ่
เนาะ
โอ้คอยรักซีบของบ่นุ่มจ้ะ
อ่า
ตะนม
โอ้ยไปแล้ว
ตะนม
ดีดแห้งเลยจ้ะเนาะ
ตะนมเอ้ย มั่นใจแล้วบ่อันพายติบข้าวว่านั่นนี่นะ
มัน
มื้อนั้นน่ะข่อยถึกเว้าอยู่ได้เพิ่นว่าบ่ให้กินข้าวเจ้าเจ้าบ่ได้ว่าหยังบ่
กินรถแล้วบ๊ายบาย
บ่เพิ่นว่า ไปหากินข้าวสาวต้าบ่แล้วซื้อไปแทนเพิ่นเด้อว่าซั่น
ว่ายัง
โอ้ยเนาะ
โอ้เอาเอาเดี๋ยวเนาะกินน้ำกันนี่
โอ้ยข่อยนะ
ซื้อมามานั่งกินอยู่
แหละใช่
เป็นได้ใหญ่อีกแหละ
นี่แต่ละเทื่อกะมีแต่เขาซื้อมาเนาะ
ทุกอย่างเขาก็
เออซื้อมาแน่สู่กันกินเนาะ
ซื้อมาแน่สู้กันกินพี่น้องเลย
ไปแล้วแหละมัน
อ่า
รถบ่ได้ข่อยขอเบานุ่มเป็นแคบครับ
แนวมันอยู่แล้ว
โดยโดยมามาอ่านี่นี่นี่
คนมาหาเขาก็ต้องย่อเขาย่อน้ำ
อัน อัน เอาเอาเอาจังซั่นข่อยบ่บ่บ่มีหยังหลายข่อยเอาตัวนี้เด้อแจมเด้อ
เขาเจิมเนาะ
อ่าอ่าเจิมเจิมอ่า
อ๋อน้ำย่อย
เจียม
เจิมศูนย์
ค่ะแค่นะ
โอ้ยเนาะ
น้ำย่อยหอยไต
อ่าอ่า
ศูนย์ไข่เนาะ
อืมมื้อนี้จี้ใส่กับคักรถมื้อนี้เนาะ
มันนี่ก็โหงใหญ่นึงมื้อนะ
ฮะ เอาไม้พร้อมบ่โอ้ โดยโดย เออเจลได้น่ะ
คอยบัดแห้งย่านแห้งย่านทั้ง เอฟ ซี เพิ่นเว้ามา
ฮะ
เจ้าไปกินข้าวกินน้ำแห้งย่านแต่เพิ่นเว้าคอย
โอ้ปิ้งปลาต้องปิ้งปลาตามกันบัดนี้ ดองนั่นก็ได้ปิ้งปลาดอง
หุ้ยเพิ่นบัดเว้าชุมข่อยมากินข้าวเจ้าพี่เจ้าบัดย่านว่าเจ้าบ่หาข้าวให้ชุมข่อยกินบ่
แม่น
โอ้ยเนาะ บ่เป็นหยังดอกนะแต่บ่ได้
โอ้ย
ถือสาหยังดอกเว้า
อยู่น้ำกันมีหยังสู้กันกิน
อ่าเว้าหยอกเว้าหัวกันไปสิดอกพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยมีปิ้งปลานี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
อืม
ว่าก็รู้
มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะกินข้าว
ได้ชดเชยบ่มา
อ่ากินข้าวอยู่เฮือน
เอาแบบบ่ต้องมีไผนะ
ตะดองนุ่มแล้วคือเก่า
รู้ไหมน้องแล้วตายกิน
เพิ่น
โอ้พอดีว่าพอดีอันปากแตกเลย
เพิ่นตกรถพี่น้องเอ้ยเนาะตกลงนี่พอมาปู่เลย
เบิ่งดูเลขท้ายเลขท้ายดิ
ฮะ
เบิ่งเลขท้ายดู
โอ้ยเลขท้ายก็เลขรถแล้วเก่าแล้ว ได้ถ้าอ่าสาวต้าได้แล้วได้กิน โอ้เนาะสบายดีเนาะ เอาบัดใดบ่ได้กินน้ำหมูแล้ว
โอ้
โอ้นี่บ่ปิ้งปลาขาวเพิ่น
ได้โดย บ่เสียงชื่อปะ
อ่านอนแล้วทางนี้
โดย
ไข่เบิดคืนแม่นบ่เมื่อคืน
โดย ไป
นี่ก็ให้ให้นักๆแน่นี่แม่นแต่มามาตอนเว้นหลังจากชักยามาแล้วก็ให้นักอยู่
โดย โดย
แล้วก็เมื่อคืนนี่ก็ให้ ช่วง เก้าโมงเนาะแล้วก็ มิดไปดนเติบแล้วก็มาช่วงบ่ายโมงไข้ขึ้นแล้วก็เอายาให้กิน
โดย
แล้วก็มาไข้อีกสี่โมงเนาะแต่ว่าตอนนี้แม่เพิ่นว่า ยัง ยังนอนอันนี้อยู่ยังบ่ได้ไข้อยู่อันนี้ได้หัวบ่ได้ฮอดบ่
นี่ก็บ่ เย็นนอกตนโต
อืม เออเนาะกับ เอฟ ซี เพิ่นก็เพิ่นว่ามันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะไข้คู่คนเนาะ
เมื่อคืนนี่สามโมงยังอุ้มกัน
อ่า ก็เข้าใจอยู่เนาะที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมานะแต่ก็แพทย์หมอเพิ่นแนะนำนู่นนี่นั่นก็เพิ่นก็แนะนำแต่แนวดีๆพี่น้องเนาะ
โดย
แต่ว่า พ่อแม่น่ะตกใจคู่คนอยู่แล้วบ่ตาว่าถ้าลูกเต้าให้นะนะ
แม่
อ่าแต่ว่าก็ ก็ดีพี่น้องเนาะเฮาซักกันโรคกันภัยไว้นะ
โดย
ดีแล้วดีแล้ว เอาจังซั่นไปกินข้าวกันเด้อเด้อเจ้ากินแล้วบ่
โดย กิน
กินน้ำหลังบ่เลยจะได้
แล้ว โดยกินน้ำล้างกินก่อนหน่อไม้ต้มฉันยังไม่จืดได้
เออเอา เออยาดอกยาดอกเนาะแล้วจังว่ามันดอกตัวใดจืดก้อนกินก้อน
หากระต้ม
โอ้ใจคือยังบ่ได้พากันลงมืออยู่บ่
อยากเข้าแต่หึง
ลงมือแล้ว
เอาเอาเราได้บ่ได้ว่าให้ท่าให้ยังนี่
มาอยู่ก็เรื่องเรีย
เวียดนามให้มากินแน่แลมรถนะ
กินแล้ว เอาเอากินแล้วได้เพราะมันบ่ายโมงแล้ว
นี่น้ำ
ขอเศร้าพี่น้องเอ้ยแมน
เราเช้าบ่ สมพอจังหุ่นดีเนาะ
ของอยู่ลุม
เดี๋ยวว่าตามาไว้
แถวอยู่ลุม
จกรถบ่
เด้อมื้อนี้ว่า
น่าจะ
เออเนาะเพราะว่า
เห็นได้คันบ่จกเนาะ
เฮาขี่รถจักรมันต้องมาไวๆแน่สินะมันมัน
แมน เขาก็อยากอธิบายเรื่องราวเนาะให้
แม่แล้วก็มันแดดพร้อมได้มาช่วย
ที่เข้าใจนำกันพี่น้องเอ้ย
อธิบายหยังอีก
มาเด้อกินข้าวเด้อมัน
อธิบายเรื่องจกรถนะบ่
<laughs> เออเพิ่นเข้าใจแล้วเนาะเพิ่นก็ บ่ได้ ติดอย่างมากมายดอกเพียงแต่ว่า กับบ่ติเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้เด้เนาะ
ยังบ่ฮู้เด้แต่ข่อยข่อยก็ยังให้เจ้าคือกัน
เพิ่นบ่เข้าใจ กันนะนะตอนบิดเนาะเรื่องราวเป็นมา
อ่า
ว่าดอก
ใดก็บ่ฮู้แต่เพิ่นเป็นห่วงหมอนุ่มพี่น้องเอ้ย
อ่ะบัดนี้ มีแต่ว่ามื้อนี้น่ะมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินเจียว
ล้างน้ำ ล้างน้ำก้อนล่ะ
เป็นเป็นห่วงเฮาเลยเนาะนั่น
เพิ่นเป็นห่วงเงินคำกำแก้วเนาะ
อืมอืมมะเขือที่คนมากๆไอ้ไอ้เจียวมัน
หมด
เอ้ามัก
แจว
เดี๋ยวหัวเด้อ
เอามะเขือ
เอาเอามาเคือนละ
มันคือมันสิแก่
จักจานจักเค็มอยู่เสือแก้วนี่
นั่งหันหลังกันที่เพิ่นรับแต่เก่าน่ะ
โอ้ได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 ้ บ่ตะกี้ว่าสิซื้อตำ
ไว้หน้าก็ได้นุ่มเด้อ
มังหอกมังหุงอยู่
เฮ้ยน่ะเอาไว้ชาวต้าก็ตื่นหน่อยๆนะ
บ่ซื้อก็ได้ขอยเสียท้อง
วันนี้
ได้ละปิ้งหนึงเรา
เออ
นี่เด้ว่าแจ่วเพิ่นเด้ค่ะ
เติมไว้ให้เจ้า
เออนี่นี่แจ่วเพิ่นบ่เนี่ย
ให้เจียวเจ้า
เจ็บนะ
แก้วครับ
ขออนุญาต
อ่าเบิ่งเบิ่งฮะนี่นี่แจ่วแจ่วเพิ่น
กลับเด้อ
เฮ้ย
อืม
นี่แจ่วเพิ่นเอาให้
เหม็นบ่
อืมมะเขือนี่มันหวานเลยกินก็แซ่บ
นี่แจ่วเพิ่นเอาให้นี่
อืม หวานแม่นบ่
ๆอืมหวานครับ
ไปจับแทบนะ
อืม
ปากเปื่อยกินหยังก็บ่แซ่บ
เห็นบ่
สี่ห้ามื้อ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกัน
ลงกินกับข่อยมะเขือ
โอ้ เนาะ
เขะนี่มั้ยปิ้งปลา ที่กระโตกที่เราล่ะ
ถอดออกแล้วเนาะ
อ่าบ่ได้กินได้
ผมบ่ถอดบ่ได้กินเนาะ
เนาะ
บ่ได้กินได้
ได้เงียบกันด้วยเนี่ย
ไปก็บ่บ่กล้าดิ
แม่ เห็นไหม แม่เกะ
เนาะ
อืม
คักคัก
ตัวให้บ่จ้า
เจ็ดสิบ
เดี๋ยวถือเลขบ่
บ่ได้ถึกแล้วเนาะอ่าไว้หารมีแต่ซื้อซื้อน้องซื้อนุ่งกินนี่ล่ะ
หารครึ่งบ่ สาธุมีสิกูมือเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า กะคือว่าแหน่เนาะกะพอเพิ่นก็ให้ค่าน้ำเมือกน้ำมันน้ำแน่สินะแล้วก็ซื้อปันกันกินพี่น้องเอ้ย
ถูกกันกินละ
อ่าสู้กันกินเนาะมื้อนี้เขาว่าบอสเพิ่นมาบ่พอ
น้ำพริกทางไปหน่อย
นางพิทาง อ่าก็ เอาเอาเราได้เขาทีเขาทางได้บัด
เอามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
เพิ่นสองเทื่อแล้วค่ะ
กินข้าวเที่ยง
เปิดสามเทือล่างกระโตกเพิ่นว่าบ่
ข้าวผมปลา ข้าวผมหา
เขาห่วมผ้า
ปลาห่วมถ้วย
กินกล้วย
มันก็ผมมี
บ่
อ่าขนมเครือมันนี่พุ่นเนาะ
กินกินปีปีหวมหยังมัน
หืม
กินปีหรือหวมหยัง
อ่ะกินปีก็ห่วมมา
ผมต้นกล้วยนะ
ห่วมผ้าคือเก่าแน่เนาะ
มันละบ่เรียนกันเนาะ
บ่เรียนกัน
ข้าวตัวปีแล้วแต่สิเอาเพียงนั้นน่ะ
เอ้าพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้จังใดกระทั่งบ่ต้าเองก็
เริ่มสบายดีแล้ว
มีแต่ว่ากินข้าวหวมปี
ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศนํหรือว่า
เออ
เอฟ ซี เบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ยบ่ว่า อ่าอยู่ทางใกล้ทางไกลเนาะ อ่าจังใดช่วงนี้ดำให้ดำหน้าเลยบ่คืออยากมิดมิดแน่ลุงเหิมแล้วว่ะ
อืม
วิวก็อยากลุงล่วงแน่แล้วว่ะ
หึ
อืม จังน่ะ
น้องมูแล้วมีกันกับมูแล้วเจ้ามี
โอ
อ๋อ
บ่
้เพิ่น
เพิ่นรีวิวอันกันขโมยเห็นบ่
อืม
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 นั่นเลยนึกว่าเสียงนุกทำบิดนะ
น้องมูกินข้าวเด้อ
คอยพูดเนาะ
เอาไหม
เมื่อกี้นึกว่าเสียงนุกไง
วิววิว
อายุนุกห้องยังอ่ะ
เจ้าเรียกเบือกใช่ป่ะ
ตีตั้งกันขโมยพู้
ได้บ่ตะนุ
อืมธรรมดาเด้อเพิ่น
ได้บ่
ของพ่อคอยซื้อมาซื้อ สักหนึ่งน่ะหกร้อยบาท
อืม
หาบ่ค่อยได้ใช้ใช้บ่เป็น
เพิ่นบ่ขโมยหรอกรถข้อย
อืม กินเนาะ
เพราะว่าข้อยนอนเผาอยู่ก่อน
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นน่ะเป็นมาเผาบ้านเพิ่นว่า
อืม
แม่น
ได้เพิ่นเทียบตัวเองนะเออ
ว่าตัวเองเลย บ่
ว่าว่าใส่ใจเมียได้
ว่ามา สมมุติจะบอกครั้งแรกมา
เมียใหม่นอนน้ำเหมือนเราคืนนี้นะ
อืม
บ่แล้วเองแล้ว
ว่า
มัน
อืม
อยากนอนน้ำเมียอีกเดี๋ยวนี้
แบบว่า นอนใต้ไผ่แล้วมัน
โอ้
เองนอนบ่หลับ
คือว่าเด้คือว่าเด้ช่วงนี้
เพิ่นได้รถใหม่เด้
เนาะ
ได้ไหมเนาะเที่ยงให้น้อยให้ใหญ่ไปจ้ะ
หมอบ่ได้
เรียกว่า
บ่ได้ออกตัวเด้
หืม จนว่าจนว่าเมียนอนรับรถลอยนะ
เนาะ
ถูกรถออกไปติดอยู่นอกอุ่น
มาบ่ได้แล้วครับได้ไป
หืมมามาวะ
เฮ็ดอะไร
มันขึ้นได้บ่
มา โดนแล้วบัด
อืม
อ้าว
เดี๋ยวเรามื้อนี้เมื่อคืนนี้ก็เอา
สมว่าเข้ารีบน้องกินลงไปไม่แห้งยั่ว
อืมแม่ห้องดูห้องกันแท้
เอาเลย มึงขโมยดิ
สบายใจรถบ่นุ่มเลย เอฟ ซี เป็นว่าโอ้ยบ่พิษอย่างดอกว่าซั่น
เพราะว่าเพิ่นได้เข้าใจแล้วเนาะตอนนั้นเพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นเป็นห่วง
อืม แม่น พิษอย่างดอก เพราะว่าอีหยังอีหยังเฮาเฮาก็ต้องได้เว้าได้คุยกันนะนะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่เว้าบ่คุยกันแล้วอ่าต่างคนต่างคิดจีนะแหละ
เอาคลิปพี่เอาคลิปพี่เด้อ
อ่า แม่น มันมันก็ต้องได้เว้านะถ้าถ้าถ้าว่าบ่เว้ามันบัดบ่เข้าใจกันสินะ
โดย
บาต้าก็คิดอยู่ได้
ถ้าได้เว้าแล้วก็สบายใจแน่เฮาก็
แม่น
โล่งเนาะ
แต่ผู้สิเว้าก็คิดอยู่ได้ก่อนสิเว้าก็ เว้าออกไปนี่เพิ่นสิบ่สั่งตืมซะบ่ เพิ่นสิบ่ให้ตืมซะบ่
บ่ช่างดอก
จนพอเพิ่นว่าเอออธิบาย อ่าช่วยเบานุ่มแน่สินะนั่นเป็นเงินของพ่อเองว่าซั่นแล้วก็เออ เว้านะบ่แม่นสิว่า
ว่าเพราะว่ารถกับรถพอเพิ่นซื้อให้เนาะ
บ่แม่นสิว่าอยากได้ประดุมประเด็นอิหยังได้พี่น้องเนาะ
รถก็รถเพิ่นซื้อให้
แล้วเพิ่นก็เงินเพิ่น
อืม
ให้ไปแปลงก็เงินเพิ่นอีก
สิให้แปลงกันเนาะ ยังกับเพิ่นเบิดไง
แม่น
อืมบ่แล้วก็ได้
อืม
กินปลาพิษชูด
ฮะ
อ้าว
กินปลาพิษชูดแล้ว
ยังไงคือพี่จุ
เนาะกินปลาไปให้กินตามก่อนเนาะ
เอาไหมฮะ
อืม
เอาไหม
ย้านเพิ่นย้าน
เออ
อ่า
มันเห็นบ่
เนาะ
ยำเห็นหุ่งนะเบิก
มานได้เจ้าเจ้าเฮงไปมักไปหาปลา
ข่อยมักอันนี้ข่อยนะนี่ข่อยมัก
บ่แม่นมักกินตามันบ่จัก
บ่
มักท้องมันข่อยนะ
<chuckles>
กินให้ถึกวิธี
อืมมันน่ะมันมันมัน
อืม
แต่ว่า
เอาแม่นุ่มเฮ็ดยืนเฉ
อืม
อ้าว
ลยอยู่อ่ะ
บ่ทำมื้อไหนไอ้นุ่ม
กินอยู่
อืมเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ยข้อยกินคำใหญ่กว่าซุมเจ้า
อืม
อืม
อีก
อะไร
เอาอีก
ปลวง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 อยู่
น้องโมเราไปเราไปสูตรหยังอยู่นี่เนาะ
อืมแก้วแก้วแก้วอยู่
ยังบ่แล้วบ่ยังบ่ติดตั้งบ่ยังติดตั้งบ่ได้บ่ยัง
ตั้งบ่ได้
อย่าเราลืมอันนั้นฮักนั่นเลยครับ
อืม
เอาใส่ห้าเฉลี่ยบ่เฮ้ย
กันขโมย
อืมอืม
เอากันกัน เขาให้ฉลาดกว่าเรา
โอ้ย มันก็ ไปที่วางไงนะ แต่ก็อุ่นใจพี่น้อง
เลยเฮาเฮามีแต่ก็อุ่นใจ
มันมีเตือนเด้
นึงมาแบบมีคนต้องเหมือนกันเนาะ ใครแต่ว่าคนต้องเขาว่าใกล้ซื้อกระดังนี่ป้าโต ไวเลยนะ
ครับ เข้าตลาดบ่ได้ดอก
น้อง
เพิ่นบ่ฮับ
น้องแววตานี่ก็ถือกับมุ้ยรถมาแล้วเนาะมอต้าก็ถือมาแล้ว
แม่น
คักๆอยู่คำว่าคนกายแล้วมันดังแบบแล้วย้านว่าประเภทหมูหมากายก็ดังเอาอีกแล้ว
เป็นอะไรคะมีไง
อืมบ่ได้ยัง
<laughs> ทักไลน์
สิระแวง <chuckles>
แต่ว่าทางบ่นุ่มนี่บ่ใช่ก็อย่าเด้อ
บ่ใช่ดอกข้อย
นั่นลูกตื่นบ่
เป็นหยังอยู่บ่ใช่
ข้อยนอนใกล้
นอนใกล้ก็บ่แม่นอีกยันลูกจะหาตื่น
แม่น
หายอ้วกอ้วกไหมเนาะ
โอ้โหย แต่บ่ตาเอาซื้อมายังบ่ใช่
อืม
บ่ย้านดอกข้อย
ป้าไปเหรอไปใช้ข้อไก่บ่
<laughs>
อันนี้
ย้านเพิ่นเพิ่นย้านเพิ่นมาลักไก่
ผู้เราข่อยเนาะอันตอนว่าพาเอื้อยเพิ่นไปโรงหมออันโรงหมอร้อยเก้านี่ไปฝากข่อยผัดติดอันที่ว่ากันขโมยเนาะ
อืม
พวกอันที่เพิ่นอันผู้หาฝากรถน่ะที่เพิ่นไปนั่งเพิ่นจนตื่น
อืม
มันห้องเด้
มันดัง ดังแรง
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะมีเอาเข้าในเฮือนนะ
เออ
มีเอาเข้าในเฮือน
บ่กล้าปะแล้วนี่คำป้าไปนอกยามกับเว้นกันเขาว่าอยู่ในก็เที่ยวช่อง เล่นไปเล่นมา
อุ้ยพี่น้อง พายุมาแล้วพูด
อืม
อ๋อลมหัวกุดวุ่นวุ่นไป
คนใจง่อยเล่นไป
อืม
มีแต่ข้าวหั่นได้ลมมัน
หาใจง่อย
เออเป็นปองนะ
เทื่อใดเทื่อนั้นฟ้องมันเบิ่ง
อืม
ปองเพิ่นเกี่ยว
ปอง อ่าไปตามแล้วนะ
มาเทื่อใดก็ข้าวหั่นนะ
อืมพูดต่ำก็น้องมูแล้ว
เฮ็ดไปรถหลังคาแล้วมัน
ลมตุ้ม
อ๋อโถพูดวุ่นไปพี่น้องเว้ย อ๋อลมหัวกุด
ฮึยังดังน่ะเนาะ
โอ้
ใครแต่มันลมมันน้อยรุ่นใหญ่หันว่า
โอ้ยหลังคาปีนเลยก็มีได้
รุ่นอิ่ว <coughs> รุ่นแบบเป็นพอร์ตกิ่วไปเลยหันว่ารุ่น
อ่าเด้อ จังไดอยากเฮ็ดคำใหญ่ก็อายบ่
โอ้คำใหญ่
หืม
บ่ได้อายข่อยนะให้เพิ่นฮู้ไปเลยข่อยกิ
ทำอาย
<laughs>
นข้าวคำใหญ่
ทำอายก็สิโจ๊ะกล้องก่อนเนาะ
บ่เป็นหยังได้อยู่
อ้ายบ่เป็นหยังข่อย
อ่าบ่
แล้วแต่
อือ นะ
แล้วแต่ ยันแต่นุ่มอายนะ
โอ้ยบ่
ยันว่ายันว่าเฮ็ดคือเคยไหมเคยหยังได้
บ่อายดอก บ่ มันชินแล้ว
มันชินแล้วบ่
แม่น
จำคำเขาคำเคยเคยมาเอง
อ่า แต่ว่า
ตอนตอนยังเป็นเคยใหม่ติ
บ่
อืม
บ้านเฮ็ดตอนบ้านเคยอยู่หึงเด้บ้าน
อืม
หนึ่งปีผ่านไปบ่
คำเข้าหนู อืม
คำเขาเคยไหมเด้
แต่ว่าเอ้าเรื่องเคยไม่เคยก้าวแล้วดอกแต่เรื่องดินกับเฮือนจังไดจังใดก็เคร่งครัดนะเด้อไอ้หนุ่มเด้อ
โดย
อืม
เมื่อเช้าเพิ่นก็มาบอกอยู่
มาบอกอยู่บ่
ไว้ได้บัด
ถ้าพังมึงมาฮื้อว่ะ
อืม
อืม
มื้อฮื้อก็เป็นมื้ออื่นนะเนาะ
ผมว่าเพิ่นบอกเมื่อเช้า
มื้ออื่นก็เป็นมื้อนะ
อืมมื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อ
ยังสองมื้อ
อืม
แต่เพราะแต่วานนี่แม่นบ่
อืม ว่ามันแหละ
มื้อนี้ก็เป็นมื้ออีกมื้อสองมื้อ
อืมเพราะว่า
ถ้าบ้านยังบ่ได้คำตอบแหละ
อ่าผู้
ข้อยสิเป็นข้อยเป็นคนหาเพิ่มมัน
หาผู้ใหม่บัดนี้ อืม
แบบไปบอกเรานะจะหา เดี๋ยวเราทางเรามัน
คือลาวน่ะคือลาวน่ะคนบ่พอบ่
แม่น
คนที่เฮ็ดช่วยลาวน่ะบ่พออืม
แม่น เพราะว่าทางคนหนึ่งเพิ่นก็เพิ่นสิเฮ็ดเด้
โทรศัพท์ที่จะคักใส่เท่ๆนี่โอ้ย
อืม
อืม
สเปคน้องแววตาเลยคันขับรถที่นะ
อืม
คืออ่าเพิ่นเพิ่นต้องอ่าเฮ็ดคู่กันเนาะ
กินใจน้องแววตาเลย
แม่น มันต้องสี่คนเพิ่นว่า
อื
รถก็มันต้องสองคันมันจั่งไคแน่เพิ่นว่า
ม
ไว
เยอะเนาะ
อืมอืม
อันเดียวบ่ไหวแล้วถึง
ว่าแล้วล่ะสองคนต่อคันนะ
จังเต็มไว้แน่
ช่วยกันขึ้นช่วยกันลง
แม่น
ปันห้องแล้วนะ
แต่ว่าเจ้าฮู้เจ้าพ่อฮู้อยู่บ่ว่าดินน่ะเพิ่นไปเอาอยู่ไสล่ะ
นี่แถวนี้อยู่กับแถวนี้
ได้ข้อย
หน้าอันว่าอันนี้หน้าน้องแว็บนี่
แม่น
โอ้เพิ่นเอาใช้ให้หน้าเพิ่นบ่
บ่คันแบบคันเลย
โอ
ใกล้เตาถ่านเพิ่นเด้เพิ่นให้เอามันแบบขุดออกมาเลย
้ โอ้เพิ่นเพิ่นสิคั่วเลย
แม่น
อื
เพราะว่ามีไร่น่ะมันสูงกว่าหมู่หั้นนะ
ม แล้วเพิ่นสิแปลงใหม่
แม่นคันเพิ่นสิอันนั้นเองว่ะขุดเอาโลดว่ะ
อืมสิ สิไปเอาดินเฮือนน้องแว็บ
เพิ่นสิปั้นใหม่เองดอกว่ะ
ดินหน้าน้องแว็บ
อิ่มพี่น้องเอ้ยแซ่บคัก
อืม
โอ้กินน้อยเนาะมัน
อยู่
อื้อถึงไม่รู้ขอเสร็จข้อมูลเลย
เอา อิ่มแบบบาดนี้ เอาเอา
แต่ว่าเจ็บก็บ่จัก
หือ
ย้านเจ็บ
หมอพาเราไปซักยาอยู่
เอา ตกรถพี่น้องปูรถป้าโทษว่ะ
<laughs> คนแบบคน
เบาทำเนาะ
เบาแน่เนาะ
บอกกี่ว่าเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเอา
เองว่าคน
แล้วกองเหาะอยู่
ข้อยว่าคนเทนแล้วมั้ง
โอ้ยมันไปจับมันก๊อก
ไปแน่
นั่นนะบอกให้เอาผัวเที่ยวเอาอยู่
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เลยพี่น้องเลยไปกับเพิ่นเดี๋ยวเดือนขายน้ำให้แน่
เอา
เน็ตเด้
อ่าแห้งพุ่นละ
อืม
<laughs> เลยเบ้าได้ขาดเรา เอฟ ซี ถามหานวุ่นอยู่
นี่
เนอะ
กินฮอดแล้ว
น้องแก๊ปไปใช้เหรอบางคนก็ได้
ชาวแก๊ป
ชาวแก๊ปไปใช้เหรอคือบ่มาน้ำมือนี่ว่ะ
ใคร
เนาะ
บ่เป็นชาวมือติ
อืม
เป็นชาวแก็บ
สาวมือสาวแก๊ป
ได้ซื้อไหม
เอ้า
อืม
ไหน
เขาอ่ะ
มันลูกเราไปต้องมายัก
อืม ตั้งกันขโมยสิ เอาแบบรถตำรวจคุณวิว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 
อ้าวอ้าวบ่
อันใดก็บ่ประมาท ความประมาทนี่เฮ็ดให้ เสียทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องเนาะ ประมาทขับรถไวกับบัดมันพลาดก็เป็นแห้ง
เรียบร้อย ไปมาเดียวเลย
อืม
ข่อยฮะข่อยสิเฮ็ดคือหมู่
ฮะ
เฮ็ดคือหมู่อีกเถื่อมาเห็นคนหลายๆอยู่แฮงเฮ็ดใส่
บ่
ข่อยบ่เห็นคนหลายแฮงคน ย่านไปโดนหมู่อะนะ
เพิ่นเว้านะเพิ่นเว้านะพี่นุ่ม
เอาใกล้เรื่องข่อยข่อยด่าเลยบ่ลูกเอ้ยข่อยไปเฮ็ดเสียงดัง
แม่นแหละ
อืม
อย่างเองก็เคยเห็นเคยฟังฟัง
จักเป็นไดกินข้าวบ่แซ่บซุมื้อนี้
อืม อืม
ใจอยู่ว่ากินข้าวบ่แซ่บ
บ่แซ่บยาคนเย็บหลังเนาะ
จังว่าฮะ
ป่ากินข้าวบ่แซ่บ
อืม
นี่ครับไงวะ
เอาคำแย่ด้วยใช่ ฮะโอเคจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ให้บ่าวเวียดเพิ่นกินข้าวก่อนอย่าเพิ่นอายนะเคยไหม
มากินข้าวบ่แซ่บปานใด
หมายกล้อง
หากินน้ำก่อนบ่าวต้าเองก็ได้
ทำไม
มายังอีล่ะ
โอ้
นะ
เด้
มา
อ
แซวนะ
ว้ายเบิ่งเบิ่ง
มาได้กินข้าวเด้อ
ปอด
อันนั้นร้านได้นุ่มเลย
มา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 นุ่มบางแน่นะเราถือมาเต็มถุงแล้ว
อ่า
โอ้
ขอบใจเด้อ
เอามาให้บ่าวบ่
เป็นหน่อไม้เป็นไปเอาหน่อไม้
ฮะ
อ่ะน้อยนี่นี่เอาขนาดนี้
โอ้ ละเออ
เออ
อืม
ขอบใจเด้อ
เพิ่นบ่ได้เอามาคุมมาขายดอกพี่น้องเนาะเอามาแบ่งปัน
เอาหน่อไม้
ให้ต้มลานบ่นี่โอ้แล้วก็สิเอาไปให้น้องหมูนะเบิ่งเนาะ เออพี่น้องกันพี่น้องเอ้ย
เจ้าฮู้ความสิใหญ่ไว้เด้ออีหล่าเด้อ
หืม
คือว่าน้องอ้ายโอ้ยลูกชาย
เอา บ่มีลูกชายก็บ่เห็นบ่อ่าหลานข่อยนะ
เป็นได
น้องจุจีนะ
น้องจุจีใช่ปะ
เอ้า จักน้องจุจีล่ะ
เออ
เนาะ หลานชายข่อยก็มี
คือว่า
นายท่านจะได้น่ะ
โอ้ทานทานทาน
อืม
โอ้ยาละบัดนี้หินเขาไปเทียบเด้
อ่าดู
โอ้โหพี่น้องเอ้ยวิวมือของกินผมบ่
มันเป็นได้
อ่า เอาบาดนี้หน้าที่น้องแววตาเด้อเป็นมายามายิงเก็บไว้
เป็นแค่แล้วโอ้
เป็นผู้ชายเด้
เออฮะเนาะ <laughs> เออเนาะพาเข้าพาหน้ามายามายิงแหละไว้มันจะงาม
น่าเห็นบ่ คือได้เนาะ
อ่าเฮือนสามน้ำสี่หูจักไป
เรียนไว้ติ
อ่าเฮียนไว้
ไปอยู่กันปู่กันย่าแล้ว
อ่าเนาะ
เป็นในเครื่องข้างแหละติ
บอต้าก็ใจดีแต่ช่วงนี้ดอกพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า อ่าคือบอต้าว่าแหละพอเพิ่น ฝากเนาะเป็นค่าน้ำเมือกน้ำมันมาแล้วก็เอ้ามีหยังก็ซื้อสู่กันกิน อ่าโธ่
บ่เป็นหยังดอกไว้เองก็ได้
เอออยากเป็นเจ้ามือได้จังนี้เหรอ
ทำ
อยากเป็นเจ้ามือบ่เจ้า ถึกเลขล่ะ เนาะ ฮะพี่น้องเลย ก็ถือว่า
บ่
กินแล้วนะ
ก็บ่มีอย่างไรดอกคลิปนี้ก็ได้
เอาถ้วยเดียวก็เลยอ่ะ
พากันมาถ่ายคลิปเนาะบรรยากาศ ซุ่มแซวกันกินข้าวเพื่อนตานุ่มแล้ว
กินบ่เบิดไข่บ่นุ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย
กินบ่เบิดตานุ่มเก่าแต่ว่านี่ก็กินแต่ว่านี่นะกินน้ำกันได้ตานุ่มเว้ย
แต่ว่า
โดย
อ่ากินน้ำกันแต่ว่า
ใช้น้ำก้อนมีอยู่บ่
มีแล้วมีน้ำก้อนนะนะ เจ้าสิไปให้ชาวต้านะใดก็ให้โลดเอาตัวใดแล้วกินได้ไปให้โลด
เอาแต่นี่แหละน้ำขึ้นมา
โอ้เฮ้ย
เอาน้ำหวานน้ำหวานเรากินไม่ได้บ่
เนี่ยเนี่ยวิธีจับแมงวันนะ
เอา
อืม
ฉันเอาไปให้เราเบิดซะไอ้ตัวขัวมีเจ้าเอาไว้เบิดซะ
สี สีบ่เข้มเนาะมีมัน
นี่
แม่นแม่แต่ว่าน้ำหวานเรากินบ่ได้
วิธีจับแมงวันนี่
อืมอืมอืมตัวน้ำหวานนี่โอ้ยถอกใส่ถ้วยโอ้ยสดคักคือจัง
แบบกัดถงแห้งคักเนาะ
โอ้ยคักเลย เอา
ที่พิมพ์ไม่ใช้เอ้าบ่หนูไปบ่
แบบ
มามาเอาใส่ถุงจับดีแน่เนาะเห็นว่าให้ลูกให้เมียกะ
แบบน่ะถงนะ หายไปเลยเออ
อ่า เอาบาทนี่ เนาะ เออ
นี่เป็นไปที่ไปถิ่มแค่นี้
ตอน
โอ้มาอันไว้นี้บ่แล้วไปถิ่มใส่ขยะตัวนี้ อ่าแล้วไปเอาแล้วไปเอาถ้วยมาอีกมามากินน้ำหวานเนาะ อ่า เดี๋ยวมาแล้วก็ ช้ำจังใดจักที่ว่าจังใดพอมันลืมมันเคยกันแล้วก็จักที่ว่าได้ได้บ่ตาเอง
สรุปจุ่มแก้วคือเก่า
เดียวกันเป็น
ก็ได้เนาะก็เป็นกันเองนั่นแหละ
กันเองหมดเลย
เทน้ำนี่ก่อนเด้อ
เอาเลยเอาเลย
ตอนนี้พี่น้องกันพี่น้องเลยเนาะ
เผื่อเฮือนเล่าสิแล้วนี่ก็คือจังสิได้มาโดนอยู่
เอา เอาง่ายๆได้คือเอ่อซุ่มบ่เหยียดวาต้านะพี่น้องเอ้ยเพราะแล้วก็บ่ถือกัน
แม่นแม่น
อ่าแบบกันเองเลยมันยังก็ได้
พอ
ชิวๆแม่นแม่นแม่นบ่ได้แบบว่าเอ่อ
ลูกชาวไร่ชาวนากันเนาะ เห็นเพิ่นมิ่นมาอยู่โอ้ยว่าซั่น
คือสำหรับสาเวียเด้อ
จำแนกแบบแบ่งชั้นแบ่งหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ถึงสาเวียสิรวยสาเวียก็คือแบบเห็นนี่แหละ
เอ้าเจ้ายังบ่ทันรวยเด้
เจ้าเจ้ายังบ่ทันรวยเลยตอนนี้
อ้าวรวยใจมันจะถ่ายบ่รวยค่อยรวยนี่
จะบ่เจ้ายังบ่ทันรวยนะ
เจ้าอย่าว่า
เนาะไปเอาถ้วยไปเอาเอียด กินน้ำหวานก่อนเออเอามาแหละ
แต่ว่าจะให้ค่อยรวยเลยค่อยสิค่อยสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อ๋อ เนาะเอาอย่ารวยไว้แน่อยากเห็นนะ
ได้รวยเลย
เนาะ
เอาฉันเจ้าสิแบ่งข่อยกินบ่น้ำบ่นี่มีหยังอ๋อ
โอ้แบ่งได้เนาะ
อ่าแบ่ง
เอา
มีขนม
ตัวไหน
ถ้วยเดียวก็ได้ถ้วย
แน่
ใส่ให้ข่อยกินเอา
เดียวก็ได้
เอากินน้ำกันนี่เด
อ่า
้ จะกินผู้เดียว
หยอกแซวกันหยอกแซวกัน
มาเต้านุ่มเด้นี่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 แฟนถุงเส้นสีสีเหลืองเนี่ยเบียด
หืม
สีเหลืองเนี่ย
อยู่ในอันกล่อง
ได้ป่ะเออมากินมากิน ของหวานเนาะ
กินของข้าวหรือกินของหวาน
อืม จ้ามาเลยตาเป็นกองใช่ไหม
ต้องคอยบ่เนี่ย
แม่นของเจ้าแล้วตัวนั้นนะ
เออของเจ้าแหละมาใจเย็นได้ไหม <laughs> มันใส่แล้วเนี่ย
มาบัดนี้ มากิน อ่ากินของข้าวแล้วก็กินของหวานบัดนี้
ดำคือเก่าเด้อ
กินน้ำหวานก่อนบัดนี้
มันนี่บาต้าเรียกยินเดียวเลยนะมันนี่
เลี้ยงอย่างเดียว
สีลูกไฟมักแล้วไปเอากันเนาะ
อ่าตัว
เบิ่งเบิ่งมื้อนี้นับก่อน
ไข่บัญชีทุกมือเลยข่อย
มื้อนี้ทวงบุญคุณก่อน
พอเงินข่อย
อ่ะมีช้อนเนาะแล้วก็น้ำหวานเนาะกับข้าวมื้อนี้เออมื้ออื่นผู้ใดสิเลี้ยงใหม่มันเบิดเด้อบัดนี้
แน่ๆ ว้าตัวมือยังสิมีอีกอันนี้
พอแล้วพอแล้ว เอาซำมีอีกก็เรียกอีกซำบ่มีแล้วก็เบิด
มีอีกไงเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเงินในถุงพ่ออันบ่บกไว้เนี่ย
<laughs> บ่บ่บกไว้แล้วจ้ะ
ว่าตรงๆเลยนี่
อืม
เอา
พอตรงแล้ว
เฮ็ดได้ซะเนาะ
บกไว้ข่อยบ่ได้มาคุณเจ้าอีก
เด้อสู่จับแมงวัน
ข่อยเบิด
เอามาปัน
มาแม่สนุกมาแม่
ท่านว่าใส่โทษนะเขาไว้
มันสิเข้าบ่
ดักแมงวันบ่ทางไหน
สองสามตัว
ของหวานบางวันก็มักเด้
นี่ออกได้แล้วเบิ่ง
อ๋อตัว
โอ้ยอันนี้บ่เขาว่าจำจำแมงวัน
ใส่กันหมดเลยเนาะถ้วยเดียวเนาะ
ใส่เลยใส่เลยตัวเดียวเลยบ่เป็นหยังดอก
นี่ออกคือเก่า หวาน
อ่ายังลุงเมีย
นี่หวน
ก็
บ่นี่
กินข้าว
ตัวเดียวต้อง
ซื้อซอยแม่ค้าปากหวานพี่น้องเอ้ยบ่นุ่มดอกใส่ใส่ยาให้เพิ่นก็ได้
ครับ
แล้วบ่ม่วนบ่หวาน
โอ้ยลูกสาวเพิ่นน่ะเป็นนั่นหยังก็
ฮันเด้ฮันเด้ฮันเด้
นางงามใด
ฮันนะ
เป็นสาวงามเนาะ
ออกครับ
แต่เราเองยังงาม
เราได้เทื่องามในรูปก็มีนะ
นี่รถเพิ่นคือกันตืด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 แท่นน่ะ
จังว่าแล้วน่ะเราเว้าให้ฟัง
แต่เราเองยังงามว่าซั่นผู้แม่เราก็ยังงามขนาดเราเฒ่าเด้อค่ะ
อ่า ว่าคือเห็นแต่เราใส่หมวกนะ
โย่เราเฒ่ากว่าเราเบิ่งคลิปเราให้เด้
บ่ หมายถึงว่าแบบว่าเราอายุส่ำนี้แล้ว
ว่าไปว่ามาเพิ่นเพิ่นก็มีช่อง YouTube ได้
มีบ่เฮ็ด
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปไป
อืม
มื้อนั้นเราถามสาวเวียอายุเฮ็ด YouTube แนวใดเหรอไผตั้งให้ล่ะว่าสาวเวียก็เลยบอกว่า
อื ม
มีช่อง YouTube อยู่ก็ยัง
โอ้ว่า ให้อาจารย์ลาวเพิ่นตั้งให้ว่า
โดยโดย
โอ้ว่าเราเราก็ทำหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเรื่อง YouTube
มาไหมตานุมาไหม ไม่ได้กินกิน
เราก็อยากเฮ็ด
มาไอ้หนุ่มมา
นี่น้ำมันตัวนี้
มา โย่กินกินมาเลยไหม
น้ำมันปลา เนาะ
เฮ้ยชาวต้ามา
ที่ว่ากินกินเนาะ
มาสิ
เด้อ
จีกักกล้องให้แล้วมาโดดบ่ต้องอายมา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 
พอละพอละเอาตะ
เนาะ
พอละ
สิกักกล้องให้เลยนะ
กักกักกัก
เฮ้ยมันมานั่งพี่มานั่งพี่
กักกักบ่นุ่มละไอ
เนาะสิกักกล้องแล้วมันยาวเลย
วัด
เนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่า
จะว่าสั่งติ
อ่าสิเว้าช่างว่า
คือสาวเวียน่ะหลายพี่น้องเอ้ย
คำเว้าบ่
มีหยัง
บ่ เอฟ ซี ไม่ได้
แน่นอนคำเว้า
เปิดกล้องเปิดยาวให้ดี
ดีแล้ว ดีแล้ว
บ่ว่าสาวเวียบ่ขอเรื่องของเราเที่ยวเว้าเป็นเว้าหลายว่าซั่น
อ่ะอ่ะอ่ะ
สาวเวียก็บ่จักคนว่า
ค่อยละมักโลดคนว่าฉันนะ
เพราะว่า
บ่
เก่งเก่ง
ถ้าเขาบ่เว้าก็จักสิว่าจักสิเอาหยังให้เบิ่งให้ฟังเนาะ
ถ้าบ่เว้าก็เพิ่นก็บ่จักว่าเว้าบ่
เปิดกล้องมาเจ้าต้องเห็นพี่เด้อ
ดีแล้วเพิ่นมินดีแล้ว
เดี๋ยวน้องตาเอาถึง
บ่ว่าบ่แม่นหยังเพิ่นมิ่น
นี่นะ
เพิ่นมิ่นอันติเฮาก็ดีกว่าเพิ่นบ่ติพี่น้องเอ้ยเฮาจะได้ปรับปรุงปรับเปลี่ยนแต่
ปรับปรุงตัวเอง
แม่น
ถ้าว่าเรื่องนิสัยสาวแววก็ยากอยู่สาวแววเป็นคนเว้าเป็นเว้าหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
มันนิสัยมันอยากเปลี่ยนยากอยู่
อ่ะแซ่บบ่ผ่านบ่
ว่าคันว่า
ผ่าน
ผ่านเนาะ
น้ำหวานนี่ ไอ้นุ่มว่าผ่านแล้วก็ผ่านใช่เนาะ
โอ้ยแขกบ่รับเชิญนี่อยากอยากมานะ
อืม เอาโอเคสาวพี่น้องเนาะกินน้ำหวานก็เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน
เล่นแนวขางวัน
แขกบ่รับเชิญก็หลายแล้ว
อืมเอากินกินกินเข้าไป
ยังรอ
ใส่
เพิ่นอยู่
มาหยังบาดนี้จะพากันไปเบิ่งดินบ่
ไปเบิ่งดินบ่อนเหงาเด้
เอ อไปไปเบิ่งไปเบิ่งฉันบ่ว่ามันโดนลายก็บ่ได้ได้หน่อย ซื้อน้ำมันเบิดได้เงินที่เอาดินเข้าเฮือนนี่
พาเพิ่นไปเบิ่งบ่อนเหงา
อืมอยู่ทางเฮือนน้องแวบน่ะเนาะ
แม่นไกลบ่นั่น
โดยโดยเอ้ากินอิ่มมีพี่พญาแล้วก็ไปจ้ะบัดนี้
โดย
ไปไปไปบ่ต้องอยู่หรอก
ถ้าทั้งบ่าวนำเพิ่นก่อน
บ่าวเวียดบ่เออเอาเอาเอาสบายดีก่อนซั่น
บ่าวเวียดเพิ่นอยู่
โอ้สบายดีสบายดีน้องแววตา เนาะอ่ะผู้สาวตาเพิ่นยังวิทย์ลูกวิทย์เต้าอยู่ยาเพิ่นดอกทางนั้นเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะขอมกขอบใจหลายๆเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย ท้ายคลิปนี้ทางบ่อตาเองก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย
น้ำแข็ง